I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
ยาง anti-spin Spinlab Vortex ฟองน้ำ หนึ่งจุดศูนย์
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
สำหรับยาง anti-spin Spinlab รุ่น Vortex ตัวนี้นะครับผม โค้ชบูม เอามาติดกับฟองน้ำซับแรงนะฮะ คือซื้อแยกชิ้นมานะครับผมก็เป็นฟองน้ำซับแรงสัญชาติจีนนะครับผม ฟองน้ำซับแรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สีเขียวนะครับผม ความหนา หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร แล้วก็ตัวแผ่นยาง Spinlab Vortex เนี่ย หน้ายางเนี่ยลื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเป็น แผ่นยาง antispin แบบ frictionless นะครับผม เป็นยางแบรนด์สัญชาติอิตาลีนะฮะ ก็จากการที่เอามาประกอบกันแล้วก็ติดกับไม้ Doctor Neubauer World Champion Carbon นะฮะ ซึ่งเป็นไม้บุก ก็จากที่ได้ลองทดสอบเลยเนี่ย ยาง anti-spin Vortex เนี่ย เป็นยาง anti-spin ที่ควบคุมได้ง่ายมากๆ ก็คือถึงแม้ว่าหน้ายางมันเนี่ยจะลื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่เวลาเจอลูกหมุนๆและ spin มากๆเนี่ยครับผม เจ้ายาง anti-spin ตัวนี้เนี่ย มันสามารถพาลูกกลับไปที่ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากๆ ซึ่งแต่จะจะต่างกับยาง anti-spin แบรนด์เยอรมัน อื่นๆ ที่เป็นยาง anti-spin แบบ frictionless เหมือนกันที่เวลาจะพาลูกกลับไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยลูกจะค่อนข้างที่จะร่วงเม็ด แต่สำหรับยาง anti-spin Spinlab Vortex เนี่ย มันสามารถ คืนบอลส่งบอลกลับไปฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างที่จะง่ายเลย คือเป็นจุดเด่นในการควบคุมนะครับผม ส่วนในด้านเอฟเฟกต์ ก็เรียกได้ว่าสามารถคืนสปินได้ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ลูกกลับไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหมุนสูง แล้วก็มีความเรียบเน็ต แล้วก็จุดเด่นของเจ้าฟองน้ำซับแรง สัญชาติจีนตัวนี้นะครับผมมันเป็นฟองน้ำซับแรงที่ซับแรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ยังมีความเด้งอยู่นะครับผม จึงทำให้ สามารถ บุกได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบุกด้วยลูกปาด นะครับผม ปาดข้างโต๊ะ การชนกระแทก หรือการดีดเนี่ยก็สามารถ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน และลูกก็มีความค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็มีเอฟเฟกต์ ปลายๆด้วยนะครับผม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.
About to fade away, cause every time I wake
ก็จากการที่โค้ชบูมเอายาง Anti-Spin Spinlab Vortex นะครับผมไปใช้ในการตีเกมเนี่ย คือมัน ให้ความคล้ายให้ feeling ความคล้ายเนี่ย เหมือนกับตีกับยางเม็ดยาวแบบไม่มีฟองน้ำเลยก็คือ มันสามารถใช้เทคนิคเดียวกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการปาดข้างโต๊ะ การเขี่ยข้างโต๊ะ การกระแทก การชน การดีดเนี่ย มันทำได้เหมือนกับการตีด้วย ยางเม็ดยาวแบบไม่มีฟองน้ำเลย แต่มันจะเพิ่มเทคนิครูปแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้การตัดแบบกระแทกอะครับผม การตัดตัดกึ่งกระแทกใส่ลูกหนักเนี่ย ยาง Antispin เนี่ยสามารถทำได้ ง่ายกว่า ยางเม็ดยาวแบบไม่มีฟองน้ำคือเวลาเจอลูกตัดหนักมาเนี่ย แล้วก็ใช้ยาง Antispin Spinlab Vortex เนี่ยในการตัดกึ่งกึ่งกระแทกเนี่ยลูกมันจะค่อนข้างที่จะพุ่ง พุ่งออกไปข้างหน้าโต๊ะเลย แล้วก็มันก็จะมีเอฟเฟกต์ ที่ประหลาดประหลาดออกมาค่อนข้างสูงเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งของยาง Antispin Spinlab Vortex เมื่อเอามาติดกับ ฟองน้ำซับแรงสัญชาติจีนนะครับผม ยาง Antispin Spinlab Vortex
I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help.
I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.